เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมมาลาบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสินแสดงกล่อมใจ เนื่องแต่คือหมอลำ หมดใจที่ทำไม่ลืมจากไหม เสียงพิณแคนซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เป็นผู้สาวบ้านนา แต่ได้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำ แค่ยังประจำได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าแค่เจ้าดิน เร่โบยบินจากถิ่นไกลแสน ขอเพียงแรงใจแฟนแฟนเชียร์ให้มันแก่นเป็น FC น้อยน้อย อดทนจนผ่านความชิน ก่อนเป็นเพชรพื้นดินมานาน ขอเอาเสียงลำมาพลางสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮา ตัวข่อยตัวเจ้ายังเว้ากันแฟนแฟน อยู่มองในหัวใจยังมั่นแก่น บ่ลืมเหง้าดินแดนลืมท้องนาป่า ดง แฟนเพชรที่เคยเปื้อนดิน เป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่น พลังดาวพลังงานแสงไฟ ขอบพระคุณผู้ที่คอยแรงผลักดัน เก็บคำสอนเรามาเจียระไนเป็นเพชรแววใสข้างใจแฟนนานนานเสียงพิณแคนนั้นถูกแสดงแล้วมา แต่นั้นแต่บ่เคยตรงในตำนานสาวลำโลกอีสานชื่อคอยบ่เคยลืม แต่แฟนมาเล่นแต แตรมาเล่นแตรมาโทษที่ต้องมาเล่นแตร แตร แตรมาเล่นแตรที่เป็นเพชรแท้แต่บอกคือมาจากใจ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่ละแล้วพอมาใจไป บอกคำคุณพวกที่คอยผลักดันเจ็บคำสอนเจ้ามาเตียได้เป็นเพชรแก้วใสกลางใจแฟนนานเสียงพินแค่จะสุดแสนแล้วอายแต่และแต่โลที่คงยังต้องการแต่ละคนอีสานที่ลืมไปบอกเคยลืม เสียงพินเสียงแคนแซวสัวเสียงพินเสียงแคนแซวสัวต้องดอกต้องโดนมาเลยต้นขัวเป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมรากหญ้าไกลจากเงาแฟนกลับลงสู่แดนแดนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยตึงกระดุมผู้มีพระคุณบ่ลืมสิลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้าน หัวกันต่อแล้วกันค่ะ มาต้องมาต้องมาพบกับผมมือไปก่อนนะถ้วยไปตามใจมาพูดตามมาไปมาเรื่องของ รถไฟในงานอาจารย์จะทางจะทำบรรยายจะโทษผมจะกันที่แม่ตอนแม่ละนอนเอาคงสิคันก็คงสิยอมแต่ก็บ่ยอมแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลดก็บ่อยากคือความบาดใจ มีสุขมีสันนั้นเอาบุญเอาเสด็จสบายเด็กสวรรค์สันใจไอเด้อยังเธอมีเห็นคือทอดไอเด้อยังเธอละกอดกันกับเขา ให้คือทอดเมียเก่าที่เคยละกอดโซ่ กอดแรงเอิ้นไอเด้อยังเธอขึ้นสวรรค์น้องเขา เรียกที่รักเบาๆแต่เด้อยังเธอมี เขาบอกแม่นาหน้าตากะลอบ้านหลังเขาวางใจลองมาแค่ทางบางเสียงเขาตอนนี้กันได้แกล้ง แม่ไอ้บ่นาหน้าตาบ่พานละ บ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงที่ลาก็ติดตัวจากกับการแสดงติดตามเจ้าที่ทอดแจ้งที่ลาจะแม่นแสลงใจ จะมีแห้งแต่มีเฮียลืมไปได้ลืมไปสวรรค์สันได้อื่นไอเออยังเธอมีแห่งอื่นหอดอายเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดเมียเก่าที่เคยมากอดเจ้ากอดแรงเอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกที่รักเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงสู่เขาเด้อแม่เด้อ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะแม่จ๋า ขึ้นมาได้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดเมียเก่าที่เคยมากอดเจ้ากอดแล ขึ้นหอดอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะบอกเพื่อนตาละละมาละบ่น้องมันเดี๋ยวว่า มันก็เลย คือทางบ่นาละบอกว่ามาละบ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงที่ละก็ติดตัวจากกับการแสดงติดตามเจ้าจนทอดแจ้งที่เราจะแม่นแสลงใจ จะมีแห้งแต่มีเฮียเลี้ยวไปดีขึ้นสวรรค์สันใจคือไอเด้อยังเธอมีแห่งเป็นวันไอแต่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้ากอดแลง เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เรียกที่รักเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ถูกต้องสาวผู้เบอร์จ้า เฮ้ เอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ อะไรมีก็มีอะไรก็มาไกลจากเรื่อยมา มาถึงวันนี้แล้วขอแค่หน่อยขอเครียดปวดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นหน้า เฮฮา กระชุ่มกระชวยให้เขาไปทุกข์ก็ลุกขึ้นมามวนผู้นั้นมามวนขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าหานแล้วมีแต่คอยสวยๆร่ำรวยร่ำรวยให้อายลุกขึ้นลุกขึ้น ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเลวต้องเลวอย่างใดให้แต่นา มีหลายสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าละนินทาลูกไผ่บ่มีสุขใจสวรรค์เถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลา แต่ผัวมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานให้หลายไม่ตายแน่แน่ยังมีทางแม่ก็คือลูกใจยกก่อนจากเพชรจังคอยออกอาการโอ้โห มาเด้อมา มวน บอกแม่เก่งเลิก เต้นตามก็แม่เต้นแม่ ยาวไป ผู้สาวว่าเพอ ขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวว่าเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเลวต้องเลวอย่างใดให้เต้นนา มีไหมสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าละนินทาลูกไผ่บ่มีสุขใจสวรรค์เถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลา แต่ผัวมาแล้วผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานให้หลายไม่ตายแน่แน่ยังมีทางแก้ก็คือสุขใจและยกก่อนจากเพชรจังไว้ออกอาการสุขเบอร์นำกัน มาเด้อมา มวนหนุ่มสาวบวกเบอร์นำกัน มาเด้อมา โม เอ๊ะ เศร้านี้ โอ้ยน้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดและกะ FC ทางด้านหน้าเวทีด้วยค่ะเด้อ เกือบแม ตายแม่ ดีตัว ยังไปหลอดอยู่ อันกล้องนี่ก็ซูมเข้ามาคักๆเด้อหน้าหมอลำเองเหลืออยู่ โอ้ยน่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณอีพ่ออีแม่เด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเรื่องง่ายแล้ว
ค่ะ
เกิดเรื่องง่ายก็เกิดเลย
ยังบ่
ด่วนด่วนเลย เกิดเรื่องของง่ายเลย พออ่านบ่ออก
เอาคันพ่ออ่านบ่ออกพ่อมาถามหลานหลานคือสิอ่านออก
อาศัยได้หน่อยตาดี
ยังน่ะ5323กรุงเทพมหานครเลื่อนรถในเด้อค่ะเด้อคันบ่เคลื่อนตอนนี้ยางหัวเด้อจ้า
แต่เกาปากศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อ๋อกบกบกบ30 4มหาสารคามขยับรถเด้อแม่เด้อคำว่าสันรอรถหายเด้อจ้า
ไฟว่าแปลกใจได้ว่าปีนี้บอสโจเบงยังบ่เอาตลก พอกับลูกเอาอยู่ กบพะนะ
เอากับ
กอไก่บอใบไม้3064มหาสารคามและก็2ทอผู้เท่าพอพึ่ง5323กรุงเทพขยับรถจักบาทเด้อนะครับคุณหมอจะออกไม่ได้นะครับ
อ๋อเอารถคุณหมอบ่ค่ะ มา เอาไว้หันละให้เพิ่นอยู่น้ำกันสักวันให้เพิ่นกลับ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
มาอะไรจากไหนจ๊ะ
จาก พ่อเอก ขอบคุณค่ะ
เอาผู้บอกมาไล่พวกแรกให้อุ้งอิง
ไปเลยค่ะอาจารย์ สวัสดีแม่เฟิร์นด้วยนะคะ พอกันไป ก็ตีใจอ่อนตอนเฮ็ดให้อาวรณ์หำหอนบ่สวงคือจังหักถือควงคือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิต หรือเคยเหตุผิดไว้แต่สาใจ หากแต่ลมแม่ตายก็ยังหา ป่า หากันพอ ทุกชาติแต่กะพาสุยกันทุกคน ได้แค่หา ได้แค่โทร แต่ก็จบด้วยการจากลาถ้าหากเป็น สายแน่